สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับนี่นะครับ Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ line id 0954124443 นะครับ แนะนำนิดนึงนะครับการ add ไลน์นะครับ เลือก เพิ่มเพื่อนด้วย line ID นะครับ มันจะมี 2 ช่องนะครับ เลือกเพิ่มด้วย line ID แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือเพิ่มด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ เลือกเป็น line ID นะครับ แล้วก็ใส่อันนี้นะครับ 0954124443 นะครับ ตอนนี้นะครับ คลิปนี้บันทึกคลิปวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นะครับ ตอนนี้ LINE ผมโทรศัพท์เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ ผมจะเริ่มทยอยตอบไลน์เพื่อนๆ เมื่อคืนก็ตอบไปบ้างแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีค้างอยู่ประมาณ 700-800 ข้อความนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยตอบนะครับ ท่านที่ส่งรูปเหรียญมาแล้วก็อดใจรอนิดนึงนะครับ โทรศัพท์ผมเสียตอบไลน์ไม่ได้เลยนะครับ ก็เริ่มตอบได้เมื่อคืน ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยตอบนะครับ นี่นะครับ line ID 0954124443 นะครับ ช่อง Saranrom Coin Channal นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิว มีสั่งซื้อเหรียญมานะครับ ผมก็จะอยู่ในกลุ่มซื้อขายก็จะดูเรื่อยๆนะครับ เหรียญตัวไหนที่พอมีราคา <coughs> แล้วก็ มีราคาเป็นที่ต้องการแล้วก็ราคาไม่สูงเกินไปนะครับ แต่ตัวเนี้ยมี FC สั่งให้ผมหาให้นะครับ ผม ไปเจอในกลุ่มซื้อขายก็ซื้อมานะครับ เดี๋ยว แกะกล่องเสร็จจะลองส่งเสนอราคาให้ FC ดูนะครับว่าเขาจะรับหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรก็คือราคามันได้ผมก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ แล้วก็มีซื้อเหรียญในพื้นที่ด้วย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยอธิบายด้วยนะครับว่าเหรียญราคายังไงนะครับ เดี๋ยวแกะอันนี้ออกมาก่อนนะครับ จะได้แบบ โฟกัสกล้องจะได้ซูมมองเห็นชัดกว่านี้นะครับ อันนี้คือซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ อันนี้คือ ไม่ใช่ FC ส่งมาขายนะครับ เหรียญไหนถ้าส่งมาขาย ผมก็จะบอกว่าส่งมาขาย ถ้าตัวไหนซื้อมา ผมก็จะบอกว่าผมซื้อมานะครับ เนี่ยครับ แกะออกมาแล้วก็จะได้ปรับ โฟกัสกล้องนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เขาลงขายอยู่ผมไปเห็นพอดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดไหมนะครับ นี่นะครับ เหรียญบาทแบบนี้นะครับ <coughs> เหรียญบาทแบบนี้มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับ เหรียญ1 บาทปี 29 นะครับ อันนี้ช่อฟ้าสั้นนะครับ อันนี้ช่อฟ้ายาวนะครับ ผมไม่ขออธิบายเจาะลึกแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาใช้เวลานานนะครับผมเคยทำคลิปอธิบายแล้วนะครับ อันนี้ <coughs> ช่อฟ้าสั้นนะครับเหรียญนี้ถ้าเป็นแบบนี้ซื้อเหรียญละ200นะครับเพื่อนๆจาก1บาทเป็น200นะครับแล้วก็ตัวนี้ช่อฟ้ายาวนะครับ เริ่มต้นที่500นะครับแต่ตัวเนี้ย สูงกว่า500นะครับถ้าสภาพเนี้ย นี่นะครับ600ได้นะครับตัวนี้ถ้ามีก็ผมรับซื้อนะครับดูตามสภาพนะครับ นี่นะครับ อันนี้สวยกว่าในรูปที่ผมเห็นอีกนะครับคือพอเห็นเหรียญจริงแล้วโอเคนะครับคุ้มค่านะครับ ดีนะครับเดี๋ยวก็จะ ส่งให้ FC ที่สั่งจองเข้ามานะครับว่า <coughs> ให้หาเหรียญตัวนี้ให้นะครับก็พอดีผมก็ไปเจอมาแล้วก็ลองซื้อมานะครับถ้า เสนอราคาไปแล้วถ้าเกิดว่า ยังไม่โดนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เก็บไว้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็เก็บสะสมไปก่อนนะครับ แต่ว่า ข้อสำคัญประเด็นนะครับก็คือ เหรียญพวกนี้ <coughs> มันมีราคาจริงๆนะครับเหรียญ1บาท ปีพศเดียวนะครับก็คือปี2529ที่ผมรับซื้อปีอื่นๆนะครับผมยังไม่รับนะครับปี41ปี36ม้วนเล็กม้วนใหญ่ที่ส่งมาให้ดูอันนั้นคือผมยังไม่ได้รับนะครับผมรับแค่ปี29ตัวนี้200นะครับตัวนี้เริ่มต้นที่500นะครับนี่นะครับดูที่ช่อฟ้าแค่นี้ครับ ตัวนี้เหรียญสวยมากนะครับเหรียญยังสวยเลยเนี่ยคมอาจจะมีรอยตรงนี้นิดนึง แต่ก็ไปทำความสะอาดได้นะครับ นี่นะครับ สวยแบบ <laughs> สวยแบบไม่อยากขายเลยอยากจะเก็บไว้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวแบ่งให้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทักไปท่านที่จองมานะครับตามลำดับนะครับ ก็ตัวนี้นะครับซื้อมาเป็น1บาทปี29นะครับสภาพโอเคเลยนะครับ แล้วก็มาดูเหรียญ <coughs> เหรียญตัวนี้คือผมซื้อในพื้นที่นะครับ นี่นะครับ เห็นกันแล้วนะครับ <coughs> ผมก็ประกาศรับซื้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องเอาออกมานะครับน่าจะเห็นปีพศกันแล้วนะครับนี้ได้มา80กว่าเหรียญนะครับซื้อมาเมื่อวานนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ2 บาทปี51นะครับอันนี้ผมยังซื้อในพื้นที่ได้ที่แบบ ราคาไม่สูงแล้วก็ ยังหาได้อยู่อะตามร้านค้าตามอะไรที่ผมสั่งให้เขาหาให้อะนะครับ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆจะขายนะครับผมรับซื้อได้แค่เหรียญละ4บาทนะครับ นี่นะครับ ถ้า เกิดว่า ผมอธิบายนิดนึงนะครับผมซื้อได้เหรียญละ4บาทนะครับทำไมอาจจะเกิดข้อสงสัยนะครับว่าทำไมซื้อถูกจังนะครับเหตุผลผมกล่าวไปแล้วนะครับก็คือ ผมยังซื้อได้อยู่ในพื้นที่ในราคาเหรียญละ4บาทนะครับแล้วก็ในปริมาณที่ พอขายได้นะครับ ผมซื้อในพื้นที่ได้เหรียญละ4บาทนะครับดังนั้นผมจึง ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรับซื้อในราคา 5 บาทหรือว่า 6 บาทนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆมีเยอะๆพอใจที่จะขายนะครับ ผมซื้อได้เหรียญละ 4 บาทนะครับ ตัวนี้ปี 51 สีทองนะครับ แล้วก็ <coughs> มีอีกนะครับ ตัวนี้ที่ได้มานะครับ ตัวนี้ก็ยังได้อยู่เยอะนะครับ ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของผมนะครับ ก็คือปี 43 แล้วก็ปี 44 นะครับ เนี่ยเหตุผลที่ผม รับซื้อประกาศรับซื้อไม่สูงนะครับ นี่นะครับ ตัวเนี้ยผมซื้อได้เหรียญละ 15 บาทนะครับ เหตุผลเดียวกันนะครับ เพราะว่าผมยังซื้อในพื้นที่อยู่ได้นะครับ เนี่ยอันนี้คือผมซื้อในพื้นที่ จากร้านค้าที่ผม <coughs> ไปแจกไปให้โบชัวแล้วก็ไปยังไงอ่ะไปบอกเขาว่าถ้ามีเหรียญพวกเนี้ยเก็บมาขายผมนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้จะพบเจอ ปี 34 จะเจอยากกว่าปี 43 แล้วก็ 44 นะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้ออยู่เหรียญละ 20 บาทนะครับ อันนี้คือแจ้งราคาชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยครับ รอบนี้ก็ได้มาแต่พวกเนี้ยพวก 34 กับ 44 นะครับ เพราะว่ามันยังเป็นอะไรที่แบบ ยังพบเจอได้ง่ายอยู่นะครับ เนี่ยผมซื้อในพื้นที่ 15 บาท แล้วก็ FC ที่สนใจสอบถามมาผมก็ขายเหรียญละ 20 นะครับ ก็คือเหรียญหนึ่งผมก็บวกกำไร 5 บาทแค่นั้นนะครับ สำหรับบางท่านที่สั่งซื้อมาเพราะว่าไม่มีเวลาหาแล้วก็ อาจจะ อยู่ที่ ความโชคดีของแต่ละคนด้วยนะครับ บางคนก็หาไม่เจอนะครับ ก็บางคนก็ว่าหายากนะครับ แต่ว่าเนี่ย คือยังหาได้อยู่นะครับ เหรียญกลุ่มเนี้ยปี 4344 นะครับ ก็มีสั่งจองกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้ได้เยอะๆ แล้วก็จะแบ่งปันให้นะครับ เนี่ย นี่ซื้อไม่แพงนะครับ ปี 43 แล้วก็ปี 44 นะครับ ยังพบเจออยู่นะครับ ผมซื้อเหรียญละ 15 บาทนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็อธิบายด้วยนะครับว่าทำไมบางเหรียญที่ผมรับซื้อราคาไม่สูงนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเป็น 2 บาทสีเงินอ่ะ 2 บาทสีเงินผมซื้อเหรียญละ 6 บาทนะครับ ปี 50 นะครับ ไม่ใช่ปี 48 49 นะครับ ปี 50 นะครับ เดี๋ยวผมมีอีกคลิปหนึ่งผมทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมค่อยลงให้ดูครับกับเหรียญตัวนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ <coughs> มาให้ดูนะครับว่าราคาเหรียญ บางตัวนะครับ แล้วก็ เปิดให้ดูตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ถึงจะซื้อมานะครับ ถึงผมจะซื้อมาแต่ก็ มันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า เหรียญเนี่ยมีการซื้อขายกันจริง แล้วมันมีราคาจริงๆนะครับ ผมไม่หลอกให้ไปหาแน่นอนนะครับเนี่ยตัวเนี้ยปี 29 เหรียญบาทปี 29 นะครับ ถ้าใครมีผมก็รับซื้อนะครับ ราคาตามที่ผมบอกไปนะครับ เนี่ย ช่อสั้น 200 ช่อยาวเริ่มต้นที่ 500 นะครับ ถ้าแบบเนี้ยก็ไม่ต่ำกว่า 600 นะครับ ถ้าสภาพนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว <coughs> มีอะไรใหม่ๆผมมีคลิปอยู่หลายคลิปเลยเพราะผมถ่ายเก็บไว้เยอะแต่ว่า โทรศัพท์ผมมันเสียนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำตัดต่อลงนะครับเดี๋ยวจะเริ่มลงแบบเรื่อยๆครับลงวันละคลิปวันละ2คลิป 2-3 คลิปนะครับก็รอติดตามกันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เนี่ยดูใกล้ๆอ่ะสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าคิวใครจะได้เหรียญนี้ไปนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับ เจอกันคลิปต่อไปดีกว่านะครับนี่นะครับเดี๋ยวฝากนิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ line ID 0954124443 นะครับเน้นติดต่อทาง LINE นะครับ ติดต่อเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับมันก็จะขึ้น LINE ของผมนะครับส่งรูปมาได้เลยนะครับถึงไม่ได้เป็นเพื่อนกันถึงผมจะไม่ได้กดรับเพื่อนนะครับแต่ก็ส่งรูปมาได้นะครับมีเพื่อนๆสมาชิกใหม่ๆส่งรูปมาให้ผมดูแทบทุกวันนะครับยืนยันว่าส่งรูปมาได้นะครับแล้วก็ผมจะดูให้นะครับ นี่นะครับ line ID 0954124443 นะครับก็ จบจริงๆแล้วเนี่ยนะครับขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับกับเหรียญสวยๆ2เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับอย่าลืมไปหากันนะครับปี29นะครับมีราคาแล้วก็ขายได้จริงนะครับปีอื่นๆผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับเหรียญปีพศซื้อแค่29นะครับเหรียญ1บาทแค่นี้นะครับ นี่นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ